ตะคืนนี้ไปไหนมา
อ๋อ ครับ
2 ทุ่มออกซุ้มไปเนี่ยหยัง ออกบ้านออกจองไปเนี่ยหยัง
ครับ นอนบ่หลับครับ
อ๋อ
แล้วไปบ้านไอ้เอก
ครับ
แกว่าไปนั่งดูทีวีสักกำ
อ๋อ ครับ แล้วก็เลยยาวเลย
ก็นั่งดูทีวีสัก ไปสักกำอะ
ครับ
เลยบ่ไหว สุดไปบ้านไอ้ออด
อ๋อ ครับ เออ อี้ดีกว่า สุด กี้มันบ่เป่ง มาเพ่ ขดมาเพ่ หันหน้ามาเพ่ หันไหม เออ ถ้าอี้นี่โอเค
น่า สุดไปบ้านไอ้ออด
อ๋อ ครับ
ไปนั่งอู้กับไอ้ออด
เถิงกี่โมง อู้เถิงกี่โมง
โอ้ เมินนะครับ
อ๋อ อู้เรื่องหยังกั๋น อู้เรื่องหยังกั๋น
อู้ไปเรื่อยไปเรื่อยนะกะ
อ๋อ มีเรื่องอะหยังพ่อง เรื่องราวอะหยังพ่อง อู้มาเหรอ
แล้วผมก็ใค่หลับ
ครับ
ออด
หันหน้ามาดีๆ อี้มันมืด
ออด
อ้ายลองหันหน้ามา ย้ายมาหน่อย แบต ค่อยๆ อ้าย โอ้ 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 โอ้ย ครับผม
ออด อ้ายใค่หลับ ครับ ไปหลับเนอะ
ครับ
ผมก็ไปหลับ
อ๋อ ไปหลับตี้ไหน
นอนตั่ง
อ๋อ หน้าห้องเปิ้นนั่นน่ะ ครับผม แล้วรองเท้าเหรอครับ เรื่องของรองเท้าเหรอครับ
โอ้ ผมก็หลับ
บ่ใจ้ แล้วไปเอาของใผมาแหมแล้ว
อะหยัง
รองเท้าเกียกเนี่ย
ก็มันหายไปข้าง ผมบ่เข้าใจ๋
อะหยัง
อันนี้เอกไปเซาะมาหื้อ
อ๋อ บ่ใจ้นะ วันนั้นเอาไปหายดอนแก้วแม่ริมแล้วข้างนึ่งนะ
เออ
เนาะ แล้ววันนี้เอาไปหายตี้ไหนมา แหมข้างนึ่งเนี่ย
ก็ผม ก็ว่าผมนอนแล้วผมถอดอะ มันเหลืออยู่ข้างเดียวอะ
อ้าว
เซาะผ่อหาก็บ่หัน
อั้นเฮาไปแจ้งความบ่
บ่ต้อง
มันหายสองเตื้อแล้วนะ
<laughs>
มันบ่ใจ้ เดี๋ยวมันจะ
โอ้ มันหายตลอด
ครับผม ว่ามันจะเดือดร้อนผม ฮะ
จ้างมัน
แล้วจะใส่สภาพอย่างอี้กะ
อี้ก็ได้
ฮะ
มันก็ยังดี เดินตี๋นเปล่า
อ๋อ มันจะเดือดร้อนผมแบบละ ผมก็ต้องได้ซื้อหื้อใหม่เนาะ
<laughs> ต้อง
แล้วหยังมาลึกแต่ว่า บ่ใจ้ อะหยังมาลึกมาหลื่นแต่ว่า
เนี่ย
ก็ว่าบ่ต้องออกบ้านออกจองก็ยังออกอยู่อะ แล้วถ้ารถปัดรถต๋ำจะเยียะอย่างใด มันออกไปเมื่อค่ำเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ แต่ผมฮู้ก่ะ ผมบ่ใจ้เมาเมื่อใด
อ๋อ ครับผม
บ่เมา
บ่เมาเนาะ แน่ บ่าเดี่ยวเนี่ย ผมจะถามความสมัครใจ๋ของลุงชัยเนาะ ทาง FC อะ ทางป่าซางเนี่ย จังหวัดละปูนเนี่ย เปิ้นอยากหื้อลุงชัยไปรีวิวสระว่ายน้ำ เนี่ย ลุงชัยจะไปก่อ ถ้าไป เฮาจะไปกั๋นเสาร์อาทิตย์นี้ ลุงชัย ผมก็เลยต้องถามความสมัครใจ๋ของลุงชัย เดี๋ยวจะว่ามาเป๋นก๋านบังคับอะหยังอะ มันหลายสิ่งหลายอย่าง ผมอยากถามลุงชัยเนี่ย เปิ้นเสนอวงเงินมาก่อ 10,000 เต้ารายอื่นเลย เนี่ย หื้อลุงชัยไปรีวิวสระว่ายน้ำของเปิ้น เปิ้นทำขึ้นมาใหม่ อยากโปรโมทสระของเปิ้น เพื่อดึงดูดนักละอ่อนตี้ชอบก๋านว่ายน้ำเล่นน้ำเนี่ย เปิ้นจะโปรโมทสระเปิ้นน่ะ ลุงชัยจะไปก่อครับ ไปกึ๊ดใจ๋อย่างอั้นล้ำเหลือ อั้นก็บ่ยาก
ไปก็ไป
ฮะ
ไปก็ไป
เอาหื้อมันหนักแน่นก่ะ
ไปก็ไปก่ะ อ้ายเสม
เออ บ่ใจ้ บ่ใจ้ เออ บ่ใจ้ฮะ ก็ยังบ่อยู่ในข้อตกลง ถ้าอย่างอี้มันเป๋นก๋านทำงานนะ อย่างลุงชัยอะ อู้ปุ๊บ อู้ปุ๊บ ลุกหนี ลุกหนีอะ คือมันบ่ใจ้ก๋านทำงาน เดี๋ยวก็อ้างเจ็บต๊อง เดี๋ยวก็อ้างไข้เยี่ยวอะ ผมก็ตึงบอกแล้วว่าเวลาถ่ายทำหรืออู้กับลูกค้า หื้อทำอะหยังมาหื้อมันเรียบร้อย เข้าใจ๋ก่อ แต่บ่าเดี่ยวเปิ้นเสนอวงเงินมา 10,000 บาท หื้อลุงชัยไปลงเล่นสระน้ำเปิ้น ใส่เฉพาะผ้าขาวม้า หรือว่าผ้าตองเนี่ย เปิ้นหื้อ แต่ลุงชัยอะยืนยันมาแหละว่าจะไปก็ว่าบ่ไป บ่ต้องลุกหนีผมเน่อ ถ้าลุกหนีผม ผมก็จะบ่หื้อเบิก คือมันเป๋นก๋านทำงาน
ไป
ก็เข้าใจ๋
ไป เดี๋ยว ไป ไป
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวก่อนก่ะ ลุงชัยฮับปากว่าไปแล้วแม่นก่อ
เออ
ถ้าผมจะตอบตกลงกับเปิ้นเนาะ
ก็คิงอู้ไปแหละ
ก็ผมก็จะอู้กับเปิ้น
เออ
แต่เปิ้นหื้อลุงชัยเนี่ยใส่เฉพาะผ้าขาวม้านะ
เออ
ลงเล่นน้ำ แล้วขอหื้อลุงชัยดำน้ำ 1 ชั่วโมง หื้อเปิ้นผ่อ เปิ้นจะได้รีวิว ลงไปดำน้ำเนี่ย 1 ชั่วโมงเนี่ย กั้นหายใจ๋ 1 ชั่วโมงเนี่ย ลุงชัยจะทำได้ก่อครับผม
บ่ได้ครับ
อ้าว ฮะ จะไปลุกหนี จะไปลุกหนี อู้กับเปิ้น
บ่ได้ครับ บ่ได้ครับ
อ้าว เหตุผลเพราะอะหยังถึงบ่ได้
ใผไปดำน้ำเป๋น 1 ชั่วโมง แฮบ่ใจ้นักประดาน้ำบ่ได้
อ้าว ตี้จริงมันก็ต้องได้อยู่ก้า ผมก็จะอยู่ตังบน ถ้ามันครบ เดี๋ยว ถ้ามันครบ 1 ชั่วโมง ผมก็จะตบน้ำหื้อลุงชัยฮู้ก่ะ เฮาก็ได้คน 5,000 แล้วอะ
เออ
ฮะ แล้วลุงชัย
ห้ามเอา
อีหยังอะ แต่กี้ยังบอกว่าจะเอา ฮะ
ห้าดำไปชั่วโมง ห้ามเอา
เออ ก่อนนี้หยังเถิงบ่เอา
ก็
ฮะ แล้วอู้บ่ตันจบตันหยังนะ
แค่ 1 นาทีฮะก็ต๋ายแล้ว
เออ บ่ได้กาลุงชัย
บ่ได้
มาเพก่อนกา ชัย เออ